ไหนไหนไหน
เย้รถประมูลโหรถประมูลคันใหม่โอ้
เย้เลยขอร้องเลยตะยูขอร้องเลยเย้เย้เอ้ยต่อทุกคนเรียกพี่ชาลีได้แล้วเรียกพี่ชาลีได้แล้วเขาเข้ามาทำงานแล้ว
สวัสดีครับพี่พี่ชาลีสวัสดีครับ
รถมันไม่ค่อยดีอ่ะ
ใช่หรอ โอ้ยเยี่ยเยี่ยเยี่ยมากับพ่อมึงเลยนะมึงเนี่ยไอ้สัตว์เยี่ยตอแหล มึงไม่ทำงานอะไรควาย
ดูว่ามันมันปัดอ่ะไม่ชอบอ่ะแล้วมันปัดอ่ะมันหมุนอ่ะ
ใช่หรอพี่
เออแล้วก็แบบ แล้วก็แบบว่าโมเดลมันบั๊กอ่ะพี่ยิงสเกิร์ตหลังแล้วมันอันเนี้ยมันโดนล้อได้ไงอ่ะ
อ้าวอย่างนี้ก็ก็โอ้โหเชี่ยจัดเลยนะหมายถึงว่ามัน
โดนสเกิร์ตหลัง
โอ้พี่รถรถมันเบาจัดเลย
ใช่รถ
ไอ้กี้ผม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 โดนโอ้โหพี่นี่ถ้าโดนเสาไฟฟ้านี่น่าจะกิ้งเป็นลูกหมาเลยมั้งเนี่ย ตายแล้วพี่เอ็กพี่เอ็กมันไม่ใส่น้ำหนักรถให้อีกแล้ว โอ้รถเบาแบบเบา
ไอ้จุไอ้ไอ้จุบอกดีรถเบาอ่ะมันบอกมันดีมันบอกเป็นฮานมันบอกมันชอบรถรถสายนี้บอกดี ไม่รู้จะฟังใครเลยเนี่ยไอ้
เออแต่แต่มันเลี้ยวดีอยู่แต่แค่มันไม่มีน้ำหนักเฉยๆอ่ะ
มันไม่น้ำหนักจนมันหมุนน่ะเซิร์ฟเราขับเข้าเมืองแรงแล้วเลี้ยวดิเลี้ยวแบบเร็วๆอ่ะ
อันนี้นี่พี่จูนยัง
เลยอ่ะ จูนได้จูนเอ็กอ่ะมันแบบจูนให้มาลองรถอ่ะ
โอ้ยต้องต้องต้องลองต้องลองจูนเรา จูนพี่เขาเขาเขาแบบว่าเขาชอบแบบว่าจูนแบบโยนอ่ะพี่พี่ชาลีจูนโยนอ่ะเราเราก็บอกไม่รู้ไม่ได้ว่ะคือพี่เอ็กอาจจะเป็นคนชอบจูนรถที่แบบห้าให้มันแรงอย่างเดียวอ่ะ เหมือนเขาขายความแรงเพื่อแบบว่าการันตีเหมือนไม่โดนด่าเหมือนย้อมแมวอ่ะพี่แบบยืนพื้นแรงๆให้เราอ่ะแต่ที่จริงเขาจูนแรงเต็มสองช่องบนอ่ะมันมันก็เลยต้องมันก็แรงอยู่แล้ว
รถรถมันเบามากเลยเนาะ
เออใช่แต่รถมันเบาแบบเบาเกินไปอ่ะ เฮ้ยแต่มันมัน มันก็ใช้ได้อยู่นะเว้ยพี่ พูดถึงกี่กี่ล้านอันนี้กี่ล้าน
เจ็ดสิบล้านคันเนี้ย
เหี้ยแพงสัส
นั่งสี่ได้นะประเด็นอะเจ็ดสิบล้านอะ
โอ้แต่ปลายไม่ไหลเลยว่ะพี่เอ้ย
ปลายก็ไม่ค่อยมี
ป่ะสองโอ้โหนี่โดนเทล่าทิ้งเป็นทุ่งเลยนะพี่ โอ้โหปลายสอง
จะต้องให้แก้หมดอะแก้ใหม่หมดอะแต่รถมันไม่เต็มหลอดอะลองซ่อมดูก่อนไหม ลองซ่อมแล้วขับเข้าเมืองไหมเซิร์ฟ
น่าแรงนะเออเออได้พี่แต่ต้อง
ลองซ่อมขับเข้าเมือง
โอ้แต่เลี้ยวแบบเลี้ยวเลี้ยวเวอร์อยู่โอ้แต่แต่ถ้ามันบั๊กไหนพี่พี่ลองยิงล้อหลังให้ผมดูดิพี่แบบยิงสเกิร์ตอะ
มีกล่องปะมี
มีมีผมมีผมมีพี่พี่พี่ลองยิงแบบว่าทะลุสเกิร์ตให้ผมดูหน่อยมันทะลุจริงปะ เนี่ย
โดนล้อแล้ว
โดนอันนี้โดนเหรอ
อันนี้อันนี้อันนี้คือโดนแม็ก
อุ้ยเฮีย โอ้ไปพี่ไปไปเลย
ตูดอะยิงตรงเนี้ย
ไปไปไปหานายกเดี๋ยวนี้เลย อุ้ยขอบคุณพี่เบมครับหายไปไหนมาไปตัวแสบ ขอบคุณนะครับพี่
ซ่อมก่อนซ่อมก่อน
ขอบคุณนะครับ
ทำมันแตกอะเซิร์ฟซ่อมก่อน
โอ้ยพี่เบมให้ขนมสี่ร้อยบาทวันนี้ขอบคุณนะฮะ อุ้ยไม่โอ้ไม่ยอมยอมไม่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 เราต้องไปเลยพี่ไม่งั้นเดี๋ยวมันชอบเหลี่ยมพี่เอ็กอะ เวลาเราเรายื้อไว้นานมันไม่ชอบมันไม่ชอบคุยพี่ มันเป็นโรคจิต หายไปแฮงมาโอ้ยคนอะไรจะอกหักได้ทุกวันวะ
มันจะมีเหลี่ยมหนึ่งอ่ะโดนแน่นอนอ่ะแต่ แต่บางเหลี่ยมอ่ะแต่รู้ว่าทะลุอ่ะทะลุไปโดนโดนแม็กโดนอะไรสักอย่างอ่ะได้ยินเสียง
เออ คุณไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต่อให้ต่อให้มันดีขนาดไหนมันมันเจอยิงสเกิร์ตแล้วล้อล้อพังก็ ให้ใครเขาว่าโคตรเก่งเลยพี่ให้ให้โคตรลุงเลย ก็ไม่ไม่ไหวอ่ะ อันนี้เกินไปอ่ะ อ๋อไม่ไหวเดี๋ยวโอเค
ต้องไปหน้าทีซีป่ะ เพราะเขารับรถที่ทีซีอ่ะแกน่าอยู่ทีซีอ่ะ
ต้อง คอมแม็กมองไม่เห็นปุ่มเปิดเอ็กเทนเต็มหลอดนะ นะพี่อ๋ออยู่ เฮ้ยคอมเป็นอะไรวะใครมาแอบเล่นคอมผมวะไอ้หน่วยหรือเปล่าวะไอ้หน่วยมันแอบเล่นคอมผมหรือเปล่าวะ
เออยังเป็ดจะถึงแล้วจะถึงแล้ว ถึงหน้าทีซีแล้ว
เออแต่ผมอยากลองรถตาอยู่
โอเคโอเค
ต้องคุยเลยต้องคุยเลย
ดูน่ายังไม่ได้มั้ง
ไหน ไหนพี่เอกอะ ต้องคุยเลยพี่ทิ้งไว้นานไม่ได้เราเสียผลประโยชน์
อ่ะ
อ้าว
เวอร์
อ่า พี่เอ็กไปแก้รถค่ะมีรถที่มีปัญหาอยู่สองคัน
พี่บักเหมือนกันนะ
อะไรนะ
รถพี่ก็บัก
คันไหนอ่ะ
คันซีวิกอะเดี๋ยวขับขึ้นมาขับขับขึ้นมา
แต่ซีวิกน่าจะจี๊ดว่ะน่าจี๊ดจาดอยู่นะแต่ถ้าโมเดลมันบักก็ แอบห่วยอยู่นะ ว่าถ้ายิงแบบไกลๆมันก็ล้อมันก็แตกอย่างเดียวอ่ะ แล้วถ้ายิงคนแม่นๆก็คือ ยังไงก็ไม่ไหว
ง่ายไม่มีความแรงไม่มีอะไรเลย
ใช่พี่เอ็กน่าจะเอาไปแก้คันนี้แหละ Honda Civic
นี่คันเนี้ยคันเนี้ยคันของพี่สิ
เอาคันของพี่คันนี้เหรอ
คันแดงสิแล้วคันนั้นมันบักอะไรอ่ะ คันนั้นมัน Honda Jazz
อืม
มันโตโยต้าเอ้ยอันนี้มันโตโยต้ายาริสเออไม่ใช่แจ๊สยาริส
ไม่ใช่ก็หมายถึงคันนี้แหละที่เป๊กแก้อยู่เนี่ย
คันแดงอ่ะเหรอ
ใช่
เขาแก้คันของพี่อยู่เหรอ
ใช่
เอาเหรอเอาก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วสิพี่ ไม่แต่มันต้องเปลี่ยนโมเดลเลยหรือเปล่าอันเนี้ย
อ๋อเหรอ
แล้วก็งั้นก็ test ไม่ได้หรอกพี่ปะ
โอเคครับ
เดี๋ยวรออายุเพชรกัน
โอเคเอาแต่ยูมารถเหมือนกันเหรอพี่ โอเค
ใช่
โอ้แต่แต่พี่พี่ถือว่า
แก้แต่ว่าพี่ยังไม่ได้ยังไม่ยังไม่ได้มาแจ้งนะเรื่องบักอะแกรู้เหรอ
ใช่แกรู้แกรู้แกก็เลยไปหรอ
เขาจะไม่รู้ได้ไงเขาอยู่ในช่องพี่
ใช่
มันว่างเออพี่มันว่างมันชอบส่องสาวส่องผู้ชายส่องไปหมดอ่ะมันอ่ะ อย่าไปนินทามันนะมันรู้ทุกคำเลยนะพี่ก็
ความแรงก็ไม่มีเนาะแล้วก็ไปขับเป็นคนเดียวก็ได้อะลองขับดูแล้ว
ไม่ไม่ไม่แต่แต่แต่ไม่ถ้ามันบั๊กอย่างนี้เราขับไปมันก็ไร้ค่าพี่ถ้าเขาเปลี่ยนโมเดลมันก็
ไปลองไม่ไปลองอย่างอื่นเฉยๆอะไปลอง
ไม่แต่ถ้าเปลี่ยนโมเดล handling มันเปลี่ยนด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ถ้าเขาเปลี่ยนโมเดลก็คือ handling เปลี่ยนหมดเลย แต่แต่ชอบนะหมายถึงแบบ มันดูแบบ เตี่ย ผมชอบนะ มันดูแบบไอ้นี่ดีว่ะ ดูแบบ โอ้แต่มันเบามากเลยอะแบบว่าดูดิ มันเบาแบบ มันเบาไปว่ะมันขับยากว่ะ โอยโอยอะคันนี้ขับโอยเลยอะ ดูดิกระโดดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบาไม่เบาเดี๋ยวเดี๋ยวไปเหินใหญ่ให้ดูนะ แชท ถ้าเบาไม่เบาเดี๋ยวไปเหินใหญ่ให้ดู แต่ผมว่ารอรถสามปีคุ้มว่ะ ถ้ามีสามปีจริงๆนะมีประมูลสามปีแต่แต่ความจริงมันควรจะมีให้ให้เขานะเว้ย เพราะว่าสามปีนี่มันถือว่ามันเป็นครบรอบที่ ถือว่า เยอะนะสามปีเนี่ย แล้วเราก็ไม่รู้นะว่าจะมีปีที่สี่หรือเปล่า ใช่ไหมพี่เอ็กซ์ถ้าพี่เอ็กซ์พาผมอยู่อ่ะมันก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าวันข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นงั้นก็สามปีก็จัดเต็มไปเลยตอบแทน คนเล่นดัมมิเลีย โอเคเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟโอเคโอเคครับ มันต้องมีอยู่แล้วดิปีที่สี่อ่ะเอาโถ ชาติกำลังพัฒนาตอนเนี้ย มันเบาแต่มันมันเหินมันไม่ไกลวะเข้าใจวะ แต่มันมัน ไม่ไหวว่ะผมว่าไม่ไหวแล้ว weight เทสลานี่คนละ weight เลยเจ็ดสิบล้านเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาดูเจ็ดสิบล้านมันเทียบกับ ยี่สิบล้านนะ แม่ง แม่งแบบว่าช้ำใจอ่ะ ต้องต้องหน้าหน้าหน้าดีหน้าดี แบบ คนละโลกอ่ะ เบรกก็ไม่มีด้วยว่ะ แต่ผมคิดว่าถ้า อาร์ สามสี่ กลับมา resale อ่ะผมคิดว่าลุงไม่ได้ผมเชื่ออย่างนั้นนะเพราะว่า ผมว่าไม่ได้อ่ะผมว่าไม่ได้อ่ะผมว่าว่า บี บี ซี กับ เอ แซ ไม่ไม่ไม่ปล่อยให้แน่อะแล้วก็คุยก็น่าจะไม่คุยไม่ได้ด้วยป่ะ ความคิดส่วนตัวนะ ถ้าอยากได้ก็คือต้องเติมกาชาจริงๆอ่ะ ซึ่ง
ใช่ไหมมันสวยจัดเลย
ไม่เติมกาชาเองด้วยนะ บอกว่าไม่เติมกาชาเองด้วยนะ
เยอะมากเลยมันเป็นไปสไตล์แรลลี่ได้ด้วยครับเนี่ย ขอไปลองก่อนนะครับ
ผมนั่งด้วย
อายุรถแกมายังอ่ะ
ยัง
เรื่องของขับเลยดิ
ฮะ
รถรถมา
ยังไม่มายังไม่มายังไม่มา
มา พี่ชาลีไป
ลองไงเนี่ย
พี่ชาลีไปลองขับ Civic เอ่อหนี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 ผมหน่อยดิแต่ว่าผมอยากรู้ว่ามันต่างกันเยอะไหมแม่งแต่เมื่อวานเอแซถ้ามันถูกใจมันทุกคันมันเหมาเลยนะเว้ยมันแบบมันเอ้ยแป๊บนึงนะพี่ลองมาลองมาไม่ผมอยากรู้ว่า
น้ำมันจะหมดน้ำมันจะหมด
เอาไปดิพี่ป่ะป่าไปเติมมาไปดิผมไม่มีกล่องว่ะพี่ชาลีมีกล่องปะ
มีมีมี
ขอขอกล่องหน่อยพี่
ไปไปกระดาษไปรอกระดาษกลางก็ได้มั้งไปกล่องด้วย
ไปดิไป พี่ไปเติมน้ำมันกล่องก็ได้แต่ผมรอหน้ากระดาษกลาง
ได้ได้ได้
โอเคทำงานแก๊งได้แป๊บเดียวผมมาเล่นอีกละ ไม่เอาจริงๆถ้ามันถูกมันถูกใจนะมันถูกใจนะมันมันมันเอาทุกคันอะพูดตรงๆแต่แค่ ที่มันไม่เอาเนี่ยก็คือมันไม่ถูกใจ แต่ถามว่ามันมีเงินไหมมันมี ผมผมคิดว่ามันมีอีกเยอะด้วย แต่แค่มันไม่ถูกใจเฉยๆ
แล้วทำไร
บ้าง
ทำไรอ่ะ
อ่ะอ่ะบังว่าไงบัง
ทำไรอ่ะ
ลองรถได้พี่ชาลีอยู่เนี่ยรถเออแต่บังไม่ได้ประมูลใช่ปะ
อืม
เออแต่บังรอสามปีดีกว่าคุ้มกว่า รถไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะ ถ้าพี่มีอยู่อัพตีไม่ต้องคุยกับแบบโอ้โหแก๊งอื่นมันจะปล่อยให้หรอกนะ ดูดิทุกทุกคนคิดเหมือนผมปะคือ อ่ะพี่พี่พี่ลองเลย
ยังไงอ่ะ
หนีเลยแม่ผมจะดูต้นว่ามันแบบหนีออกไหมเฉยๆอ่ะไปไปพี่หนีเลยพี่ขับเลยพี่ขับปกติเลยไม่ต้องเหินนะขับปกติ โอ้โหพี่ดูดิ ไอ้คนเราแบบคนละทีอ่ะแบบรถคนละทีอ่ะเลยอ่ะ นี่ เอ๊ะ มันเป็นรถสี่แล้วแหละ เออ นี่ถ้าบัมได้นานแล้วนะผมว่าเติมบัมได้นานแล้ว แต่ไม่ได้บัม หนีไม่ออกพี่
เออหนีไม่ออกนะ
แต่มันรถแต่มันรถสี่แล้วแหละแต่มันก็เข้าใจได้อยู่อะรถสี่
นั่งคนเดียวไงประเด็นคือนั่งเดียวมันต้องดีกว่านี้เปล่า
เออ
รถสี่ดีๆมีเยอะแยะหน่อย
เออเออใช่ใช่แต่ตอนยุคนี้รถสี่แม่งแรงหมดแล้วอ่ะ ดูดิพี่ดูต้นดิดูดิ ไอ้เหี้ยเหมือนคนละโลกเลยอ่ะ ไปดีๆก็ได้พี่ชาลิฟไป
เลิกตามมาใหม่
ได้ได้ได้ นี่ เหี้ยคนละโลกเลยดิ นี่ผมยกคันเร่งเลยนะขับอ่ะ โอ้ดูดิ เป็นไง เซิร์ฟเซิร์ฟตัดสินใจถูกปะไม่ต้องมีหรอกรถประมูลอ่ะมัน มันมันสวยเว้ยสวยแต่รูป แต่จูบก็ พอๆกับรถพวกเทสลานั่นแหละเผลอๆ เทสลาจูบหอมกว่าด้วย
ชนทีหมุนติ้วเลยอะเซิร์ค
ไอ้นะ
โดนชนทีหมุนเลย
เออ <laughs> ใช่รถก็เต่าอ่ะไม่ภาพไม่ตรงเลยนะพี่
อะเออเฮ้ยอยากลองยาริสอะ
แบบสะกิดอ่ะ
บ้าง
เออ
ผมว่าต้องต้องแก้เยอะเลยครับก่อนเอา
เอ้ย
เหรอ
รถอ่ะ
ผมผมขอลองเลยของผมก็ต้องแก้นะของผม Civic อะ
โอ้ยอยากลองลาเฟอร์รารี่อ่ะ
เดี๋ยวผมเอามาให้นะ
ของเอแซฟอ่ะ โอ้แต่ล้อแม่งโคตรใหญ่อ่ะไอ้เหี้ย โอ้ล้อแม่งแบบ ล้อแตกโคตรง่ายอ่ะ ผมว่ากำว่ะคันนี้ <laughs> จะดูจากสายตามันไม่น่าหนีรอดอ่ะดูล้อดิดูขนาดล้อดิยางขอบเท่าไหร่วะเนี่ย ดูดิ อย่างกับล้อรถแบบ รถกบอ่ะ นี่ล้อขอบเท่าไหร่วะเนี่ย ใหญ่เกินไปปะวะล้อล้อแบบ
ขับแล้วเหมือนต้องเก่งตลอดเวลาต้องเมมอะไอ้แค่ไอ้ Civic คันเมื่อกี้
เออพูดแต่พี่ชาลิตนี่พี่ชาลิตพี่โชคดีนะที่ไม่เอาคันเนี้ยพี่ดูข้อเสียมันดิ
มันเบาอะ อันไหน
เนี่ยลาเฟอร์รี่อ่ะพี่เห็นล้อปะ พี่ลองดู
อ๋อร้อยเก้าสิบล้านน่ะเหรอ
เออพี่ดูเทพี่ดูล้อวงล้อดิกับล้อล้อเทสลาเดี๋ยวออกมาดิเนี่ยออกมามุมกว้างอ่ะพี่ ล้อมันโคตรใหญ่เห็นปะมันมันแตกโคตรง่ายเลยเนี่ย เห็นปะ
เออ
หน้ายางมันแบบโคตรใหญ่อ่ะ
วงล้อใหญ่นะ
ขับดี
อ่า ดีไหมดีไหม
ยางอันนี้ไงยางแดกไงยางแดก อันนี้เน้นอมล้อไง
อะไรนะบาง ไม่ไม่ไม่ใช่หมายหมายถึงลาเฟอร์รี่อ่ะดูดูล้อมันดิอย่างกับรถรถกบอ่ะล้อรถกบอ่ะ ล้อแบบโคตรใหญ่อ่ะ
ร้อยเก้าสิบล้านครับเนี่ย
โอ้มันดีแล้วเออแต่มันสวยแต่แต่ดีแล้วที่พี่ไม่เอาอ่ะ
แต่มันสวยเนาะ แต่ฟังบอกไม่ชอบกระจกใช่ไหมกระจกมันติดรู้ป่าวว่าเซิร์ฟเวลาเข้าซอกอ่ะเดี๋ยวก็ขอส่องกัน
ใช่กระจกมันยืดไงมันเลยเลยไม่ชอบ
มัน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 เลยกว่าตูดเนี่ยว่ะมันเลยกว่าตูดป่าวะหรือไม่เลยวะเซิร์ฟ กระจกมันยื่นมากกว่าตูดรถป่ะ
ยืดยืดนิดนึงยืดนิดนึง
ยื่นยื่นเยอะกว่า
ยืดนิดนึงไม่แต่แต่เออแต่แต่แต่ จี ที เอ มันแบบว่ายืดนิดนึงแม่งก็เกี่ยวแล้วอ่ะพี่แบบนิดเดียวอ่ะแม่งเกี่ยวขอบ
เกี่ยวไหมอันนี้ไม่ได้เกี่ยวมันเกี่ยวเกี่ยวไหม
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวถ้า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 กระจกมันเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเสา
จะเกี่ยวตามแบบตามซอยไหมเออตามเออ
เกี่ยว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  คือถ้าปีกยื่นมานิดเดียวผมอ่ะยื่นมานิดเดียวมันเกี่ยวหมด
อันเอาออกไม่ได้เหรอกระจกอะถ้าออกได้นี่แจ่มเลยนะแต่คิดว่าออกไม่ได้แน่เลยเป็นโมเดลรถอะ เนาะมันมันน่าจะเอาออกไม่ได้นะเซิร์
ไม่น่าจะ nerf แล้วป่ะเขา nerf ไปแล้วรอบนึงอ่ะถ้า nerf อีกน่าจะโดนด่า อืม โอ้แต่โชคดีแล้วพี่ที่ไม่ได้จัดมารอบเนี้ย งั้นเสียดายตังค์แย่
เราเก็บตังค์ไว้ก่อน
ถ้าถ้าในประมูลรอบนี้น่าคุ้มสุดน่าจะเป็น อาร์ แปด มั้งถ้าถ้าถ้า remap
เออ อาร์ แปด นั่นไง อาร์ แปด ไม่อยู่อ่ะไปไหนอ่ะ
น่าดีสุด